สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
แนะนำว่าพวกเราคือวง
มานี่ก่อนเลย
สวัสดีค่ะพวกเรา
BerryBerry ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
BerryBomb
อ่าถามถึง feedback ที่ปล่อยซิงเกิลไปเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างก็ก็รู้สึกว่ามีการตอบรับที่ดีนะคะ แล้วก็คือ BerryBerry ก็รู้สึกว่าน่าจะ happy ไหม
happy ค่ะ จริงๆถือว่าเอ่อเป็นครั้งแรกนะคะของพวกเราเบอร์รี่กับ BerryBomb ที่ได้มีการ feat กันใช่ค่ะ
feat กันใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เราจะมีการเปิดตัว เอ็ม วี นะคะ ครั้งแรกแล้วก็ที่แรกนะที่นี่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
แอบตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้น
ตื่น
ตื่น
ค่ะ
เต้นมากเลย
เต้น
ตื่นเต้น
ค่ะ
แน่นอนค่ะ
ค่ะ
คือตัวพวกเราเองก็ยังไม่ได้ดู
ใช่ค่ะ
จะได้ดูพร้อมกันตรงเวที Idol Exchange เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าง BerryBerry คือเราเป็นรุ่นพี่ก่อนถ้าเทียบกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีแนะนำอะไรรุ่นน้องบ้าง BerryBomb
เออ
คือด้วยความที่ว่าเขาเต้นเก่งกันอยู่แล้ว แล้วก็มีทักษะกันอยู่แล้ว เออ แต่อาจจะแบบว่าแนะนำเหรอ
แนะนำนิดนึงก็ได้นะเธอ
แนะนำแนะนำนิดนึง
ก็คือเขาเขามาดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็อาจจะปรับในเรื่องของเอ่อ
ลาย
ลาย
อ่าอ่าอ่า
ลายเต้นให้
เต้น
เออแล้วก
มันเข้ากัน็ค่ะ
การอ่านการออกสื่อ เพราะน้องเขายังไม่เคย
อ่า ใช่ก็เป็นครั้งแรกที่เจอ
อ่าแล้วก็
ใช่
สื่อเยอะมากขนาดนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วใช่ไหมหรือว่ายัง
ใช่ค่ะ ถ่าย เอ็ม วี ไปแล้ว
เป็นยังไงบ้างเล่าสิว่าในกอง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ็ม วี เป็นยังไงบ้างรุ่นพี่รุ่นน้อง
อ๋อ
อ่ะคุณบอมรู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้นค่ะการทำงานครั้งแรกกับพี่ BerryBerry ก็พวกเราก็จะแบบดูวุ่นวายหน่อย เพราะว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่เราได้ถ่าย เอ็ม วี กันแล้วก็คือได้ทำงานร่วมกับพี่พี่เบอร์รี่ก็รู้สึกว่าสนุกแล้วพวกพี่เขาก็เป็น professional มากค่ะ
อืมอย่างเพลงน่ารักเกินเบอร์นี่มันมี challenge ให้เต้นด้วยไหมหรือว่ายังไง
มี
มีค่ะใน TikTok มีแล้วค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เออเป็นไหนๆลองเต้นให้ดูใครตัวแทนเต้น
อ่ะ
นี่ฝั่งนี้
อ่ะ
อ่า
ได้
เอามา
ตรงกลางเลยลูก
จี้
อ่ะลองด้วยลองด้วยลองด้วย
อ่าหนึ่งสองสาม
ก็เธอน่ารักน่ารักเกินเบอร์จะเบอร์ไหนก็แพ้เบอร์เธอทำให้ฉันต้องหลงละเมอเลยเอาแต่เธอบอกเลยว่าหลงรักเกินเบอร์ตั้งแต่แรกที่ได้พบเจอไม่ให้หนีไปไหนแล้วเธอ Love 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 เลย
อ่ะอยากให้พูดถึง BerryBomb มารวมตัวกันได้ยังไง
อ๋อ BerryBomb รวมตัวกันได้ยังไงก็จริงๆแล้ว
ใกล้ๆไมค์ก็ได้ลูกไม่ต้อง
จริงๆแล้วก็พวกเราก็เป็นเพื่อนๆในในวงการเต้นเหมือนกันค่ะแล้วก็คือทางพี่กุ้งได้ค่าย ไอ ดี เอ็กซ์ เนี่ยได้เปิดการออดิชั่นพวกเราก็เลยลองชวนๆกันมาทีนี้พวกเราก็ตื่นเต้นเนาะการที่แบบเอ้าอยู่ดีๆเอามาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พอได้คัดเลือกเข้ามาก็รู้สึกว่าอยากทำให้มันเต็มที่
อืมแสดงว่าเราเริ่มจากการเต้นก่อน
ใช่ค่ะ ก็คือการเต้น cover ค่ะ
อ่ะแล้วร้องเพลงเราเราต้องมาฝึกยังไงบ้าง
อ่าร้องเพลงตอนนี้ก็มีการ train ค่ะ ใช่ เพราะว่าแต่ละคนมากันคนละสายอย่างอย่างเอ่ออย่างพี่อิมใช่ไหมที่มาแนว cover dance ที่สอนอะไรเงี้ย อย่างแท้ก็จะเป็นสายร้องมาค่ะ
เออแสดงว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ให้วงการเพลงใหม่ด้วยเพราะด้วยความที่เราทุกคนก็คือเราหล่อกันทุกคนเลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออเป็นยังไงบ้างมันมีคอนเซ็ปต์ของตัวเองยังไงบ้างคอนเซ็ปต์
อะไร คอนเซปต์ของวงอะค่ะ ก็จริง ๆ แล้ววงพวกเราคอนเซปต์หลักของเราคือการเปิด Open World ค่ะ ในเรื่องของ แอล จี บี ที ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดรับแล้วก็ลองลองให้ให้โอกาสพวกเราเนาะในในเรื่องของด้าน แอล จี บี ที อะค่ะ อยากให้รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วพวกเราอะก็ไม่ได้ต่างจากชายหรือหญิงแท้จริง ๆ แล้วคือ ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็อยากให้เป็นยูนิเซ็กค่ะ
อืมจริงๆแฟนคลับเป็นยังไงบ้าง feedback พอ
feedback ตอนนี้ก็คือผลตอบรับดีเนาะ
ดีมากค่ะ ดีดี
ใช่ค่ะ ในในของด้านของบอมที่เป็น แอล จี บี ที ก็ทุกๆสื่อก็ให้การติดตามแล้วก็ support พวกเราค่ะ
อืมอ่ะเดี๋ยวลองแนะนำสมาชิกในวงให้พี่หน่อย
โอเคค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจากพี่ยิมก่อนเลย
สวัสดีค่ะ อิมนะคะ สวัสดีค่ะ น้องเล็กแห่ง BerryBomb แซนค่ะ
สวัสดีค่ะ สอนค่ะ สวัสดีค่ะ แพนค่ะ
สวัสดีค่ะ แทดค่ะ
จริงๆพอเรามารวมตัวจากเต้น cover แล้วต้องมาออกเพลงอย่างเงี้ย อยากมีคนนะ แล้วกูจะรู้ไหมล่ะ
ใช่ <laughs>
เพราะด้วยความที่พอมารวมตัวแล้วคอนเซ็ปต์เพลงเราอยากเป็นแนวไหนเพราะเราเต้น cover มาเราอยากจะออกเป็นแนวไหน
จริง ๆ แล้วเพลงที่พวกเราทำกันมาอันนี้ก็คือซิงเกิล title เนาะที่เป็นเอ่อเพลงมอบตัวเถอะก็คือมีทั้ง break dance แล้วก็ขายความน่ารักในในเพลงอยู่แล้วค่ะ คือเราไม่อยากให้มอง แอล จี บี ที เป็นแบบเอ้ยต้องต้องโหดต้องดูเท่เสมอไปจริงๆแล้วเราอยากขายอีกมุมหนึ่งของ แอล จี บี ที ค่ะ
อืมจริงๆเรามีขอคำแนะนำปรึกษาพี่ๆไหมเบอร์รี่เบอรี่
มีค่ะ
แน่นอน
เขาก็จะแบบว่าเออจริง ๆ แล้วอ่ะพวกพวก you ก็จะแบบเอออยากให้ขายความน่ารักมากกว่า เพราะว่าจริง ๆ แล้วพวกเราก็เป็นเพศผู้หญิงเนาะก็อยากให้ขายความน่ารักตรงนี้ค่ะ
เออแล้วถ้าถ้ามาอยู่กับเขาเราต้องเต้นน่ารักเหมือนเขาเหมือนชุดเขาไหมหรือ
ได้ค่ะ พวกหนูก็เต้นค่ะ <laughs> พวกหนูก็เต้นค่ะ
ทำได้ค่ะ
อาจจะสวยกว่าพวกพี่เขาก็ได้
ขิงกันตรงนี้เลยเหรอ
นิดนึงนิดนึง
ยาพิษ
ทั้งวงมีจุดลงลงตัวอยู่ตรงไหนอะทั้งทั้งทุกคนเลยที่มารวมตัวกัน
หมายถึงทั้ง
จุดลงตัวของวงอยู่ตรงไหน
บอมใช่ไหมคะ จุดรวมตัวของเราคือ
เป้าหมายของเราอะจุดที่เราตั้งไว้อะ
ก็คือ passion ค่ะ
อ่า passion อ่า passion เรา
passion เรา passion
มันใช่
เป็นยังไง
เดียวกัน
passion เดียวกัน goal เดียวกัน ก็เลยเกิดเป็น BerryBomb ค่ะ
คราวนี้พอเราพอเรามี passion เดียวกันแล้วเนี่ยเวลาเวลาที่เราจะทำงานหรือทำอะไรมันมีปัญหาไหมในการทำงานในการ
จริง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 ๆแล้วมันทุกแพทว่าทุกๆการทำงานมีปัญหาหมดค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่าเข้าใจกันได้ไหมมากกว่า
อ่าฮะ
แต่แต่อย่างบอมอะไม่มีปัญหากันค่ะ เพราะว่าเข้าใจตรงกัน แล้วก็
เราคุยกันเยอะด้วยค่ะเราคุยกันตลอด
ใช่ค่ะคุยกันตลอด
อย่า
เวลาจะออกซิงซิงเกิลที่เราออกมาเนี่ยเราคุยกันยังไงว่าเอ้ยซิงเกิลจะต้องมาเป็นแนวนี้ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วพวกเราจะถามกันตลอดว่าเฮ้ยเราอยากให้เพลงของเราเพลงแรกเนี่ยออกมาเป็นยังไงแล้วก็มีความชอบของทุกคนอยู่ในนั้น
อ่า
ทั้งเรื่องเสื้อผ้าทั้งเรื่องคอนเซปต์ทุกคนจะอยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็มีแบบ
คือเรามีส่วน
ส่วนหนึ่งเอ่อมีช่วยในการ เอ่อคิดเนื้อด้วยส่วนหนึ่งใช่
ใช่ค่ะใช่ในการเขียน
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราต้องขึ้นโชว์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็จะเป็นซิงเกิลของพี่พี่เบอร์รี่
แล้วเราต้องขึ้นไป feat ด้วยกันนะ
ขึ้นขึ้นค่ะขึ้นไป feat
เป็นยังไงบ้างให้พูดถึงงาน
งานนี้เหรอ
ให้พูดถึงงานมันเป็นไงมันเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆได้เริ่มแบบว่า
อ๋อได้ได้เริ่มโชว์ความสามารถก็รู้สึกว่าตอนนี้มันผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะแล้วก็อยากให้คนที่ตอนนี้ที่คนที่ยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นก็อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีเพศเนาะใช่ก็ก็อยากให้ลองเปิดใจค่ะ
อืมอ่ะให้ฝากติดตามพวกเรา BerryBerry และ BerryBomB ยังไง
อ่าได้ค่ะอ่ะเดี๋ยวฝากช่องทางการติดตาม
อ่ะอ่ะฟังเราก่อนเบอร์รี่บอม
ค่ะสำหรับช่องทางการติดตามของ BerryBomb นะคะ ตอนนี้ก็จะมี ไอ จี TikTok Twitter นะคะ ชื่อว่า berrybomb dot official ค่ะ
อืมอ่ะแล้วเบอร์รี่เบอร์รี่
ค่ะส่วนของ BerryBerry นะคะ สามารถเข้าไปใน Instagram Facebook TikTok แล้วก็ Twitter ค่ะ Search ว่า BerryBerry Idol ได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนเลยนะคะ
อ่ะยืนเรียง เรียงได้ เออ